โอ้ยพี่ดี อุ้ยได้กี่ใบเนี่ย
ใบหนึ่งค่ะ
ใบหนึ่ง
อันนี้97 79
โอ้โห ทำไมพี่ดีมีโชคอย่างเงี้ย
พี่ดีทำไมถึงเลือก78
ฝันว่าได้เก็บเห็ด มันไม่มี76พี่ดีเลยเอา78เขา
ฮะ
อ๋อ
บอก76 ไม่มีพี่ดีเขาบอกว่าเอา78
อ๋อ 76ไม่มีเหรอ
ค่ะ
อ๋อฝันไม่ได้เก็บเห็ด
ใช่ค่ะ
เห็ดคืออะไรเห็ดคือแปดเหรอ
เก็บเป็น7เห็ดเป็น6 <laughs> คนขายเขาบอกว่าไม่มี76เอา78ไหมพี่ดีบอกเอา
อืมอืม
ซื้อตรงซี่ที่เซเว่นบ้านม่วงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะดวงคนจะถูกเนาะ
ใช่
เพิ่งเคยถูกหวยนะเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่
อ่ะ
ถึงเดือนนี้มีนาเพิ่งถูกครั้งแรกเนี่ย
ของปีนี้
โอ้
ใช่ค่ะ
แต่ของปีก่อนๆเคยถูกอยู่
เคยถูกค่ะ
อ๋อนี่ปีแรกครั้งแรกของปีนี้
ครั้งแรก
สุดยอดเลยอ่ะ
พี่ดีว่าอยู่งูตัดหน้ารถพี่ดี เอะใจอยู่
น่าจะมีโชคใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่ดีต้องจับสักใบสองใบใช่ไหม
ตอนค่ะ
เฮลั่นครัวเลยเนี่ยเฮลั่นครัว
<laughs>
เฮลั่นครัวพี่ดีโชคดีฝันว่าเก็บเห็ด จะซื้อ76แต่โชคดีอีกคือไม่มีเขาให้เอา78แทน
ใช่ค่ะ
ถามว่า78เอาไหม เยี่ยมเลยอะ
สุดยอดเลยอะ
เมย์เป็นไงบ้างเลขของเรา เอ
นี่ไงพี่ดีถูกแทนเรา
เออ
สงสัยน้องบอกขอบคุณนะคะทำกับข้าวให้แม่หนูกินประมาณเนี้ย
เออ ใหญ่มาก ประมาณนี้นะฮะ FC
มันโอเคมากแต่อากาศมันร้อนไปหน่อยนะ เบอร์นะคะวันนี้ง่วงทั้งวันเลยตื่นมาก็ง่วงกินข้าวเสร็จก็ง่วง เดี๋ยวหิวแล้วก็คงจะง่วงอีก มีเด็กๆนะคะ มาบอกว่าพี่เมย์คะ หนูขอกินมะม่วงได้ไหมคะ
ชิมดูดิ
กัดแบบนี้จะรู้รสชาติไหม
เราก็อุตส่าห์ซ่อนมะม่วงเอาไว้ก่อน
อืม
<laughs> ก็เลยบอกว่าได้เลยไปเอามะม่วงมาเลยแล้วก็ตัดมาเผื่อพี่เมย์สัก2 ชิ้นนะพี่เมย์หิวพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม น้องๆมาเล่นที่บ้านเมื่อกี้ดูทีวีในห้อง แล้วก็บอกว่าอยากจะทานมะม่วง
ไม่ นี่มะม่วงตรงนี้
อ๋อตรงนี้
ใหญ่มาก
ลูกใหญ่ๆเลย เอออ่ะ ขอพี่เมย์แล้วเนาะ
ค่ะ พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์หิวพอดีเลย
อืม
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
เอ้ย ไป
ไป
เดี๋ยวไป
ที่
ว่าเดี๋ยว เรียกพี่เมย์ไปกินข้าวด้วย
ดีนะกินอีกหลังนึง เพราะถ้าไม่กินอีกหลังนึงไม่ได้เดินเลยนะ
เมย์
ตอนนี้ข้าวต้ม
ต้นไม้ที่เราปลูกได้ร่มเลยนะ
ไม่ค่ะยังไม่อยากข้าวต้ม
มีเขาเนี่ยดูดิ เขามาจอดด้วยร่มพอดีมะม่วงอะไร
ไม่เคยค่ะมะม่วงมันหรือเปล่า
โอ้ โห ลูกใหญ่มาก
อืม นี่เป็นลูกแรกใช่ไหมเมย์ที่เรา ได้กินตั้งแต่ปลูกมะม่วงมา2 ปี
พี่ก็รออยู่
ฮะ ได้กินแล้ว
แล้ว
นี่ได้กินแล้ว
2 ปีเลยเหรอ
ปีที่แล้วปะที่เอาต้นมาลง
ใช่ ปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
นาเดียเขาจะเป็นผู้หั่น
นานจัง
มีดก็คมมากเลย
ไม่คมค่ะ
มีดก็คมมากเลยไปแต่เสียว
ดูฝีมือการหั่นนาเดีย
ผิดพลาดนิดหน่อย
ตองบอกเป็นตะเสียวแท้
เสียวบาดมือ
มีแจ่วแล้วเหรอ
มีค่ะไปขอพี่แนนมา
อ๋อ <laughs> ขอแจ่วพี่แนนมาอันนี้คือกินได้แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่
จะรอดู
ฝีมือลุงเหน่งรดน้ำเลยนะเนี่ย
เลอ
รดน้ำมาตลอด2 ปี
ใช่
แล้วรดตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง เหรอคะ
ใช่
ตอนเที่ยงมันเหมือนน้ำร้อนเลย
มาก็หิวพอดีเลยนะคะ
เฮ้ยฉันไปจับหมามา
ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้รู้สึก
ล้างมือ
แล้วฉันก็จับ
เป็นวันแรกที่ ตื่นมาแล้วก็รู้สึกง่วงแบบว่าง่วงเหมือนคนไปวิ่งมาราธอนมา
อะไร
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะกินข้าวแบบง่วงมาก กินข้าวแบบว่าจะสับประงกจะสับประงก พอกินเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำแบบฝืนๆแล้วก็นอนต่อ
เฮ้ย
บอกผิดพลาดนิดหน่อย
แล้วก็เพิ่งตื่นตอนนี้กี่มีต้มซุป
ตรงนี้
ไหน
แล้วก็ผัดบรอกโคลีหมูค่ะแล้วก็ปลาทอดเด็กๆเขากินข้าวมาแล้วเขาจะกินมะม่วง
ว้าว
นี่ฝีมือ
อ่ะตักล้างน้ำดูดิ
อ่ะลองดู
น้ำ
นาเดียลองดูอ๋อเสร็จแล้ว
ตอนแรก
ใส่ชุดจะไปเที่ยวไหนนี่
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
จะได้ไปเที่ยวไหมเนาะพี่เมย์ง่วงทั้งวันเลย
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าพี่เมย์พักผ่อน
<laughs> เออพี่เมย์พักผ่อนนี่ถ้าจะไปเที่ยวต้องอ้อนลุงเหน่ง เอาลุงเหน่งไปส่งหนูเลยค่ะ ไปคาเฟ่ก็ได้ค่ะไปDIYก็ได้ค่ะอย่าพี่เมย์อยู่บ้านนี่แหละ
ยัง
พี่เมย์คะจะเอาเป็นแผ่นหรือจะเอาแบบนี้คะ
แล้วแต่เลย
พี่เมย์จะลอง
ลองมานี่
มา
<laughs>
ดูจับมีดแล้วกลัว
พี่เมย์ลองจับเสื้อแล้วก็เอาแบบนี้หน่อย
ชิมดิ มันเปรี้ยวหรือมัน
มันยังเป็นพุงพี่เมย์อยู่
เปรี้ยวไหม อ่ะนาเดีย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าน้องยังตัวเท่านี้
มันค่ะ
เท่าปลายเล็บ
หันมาดิ เป็นไงบ้าง
มะม่วงมัน
เล็กจัง
มันเปรี้ยวๆ
ฟ้าลั่น
ยังเล็ก
ค่ะ
มันเปรี้ยวๆเห
อยู่เลย
ยังไม่แก่จัด
รอ
เปรี้ยวเหรอ
ชิมดูดิ
กัดแบบนี้จะรู้รสชาติไหม
รู้
มันเป็นยังไง
ว่าน้ำลายแตก
เฟื่อนไหมเฟื่อนปะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอยู่เนาะ
อร่อย
ไม่พ้นมือพี่ดี
ASMR
ชีต้านอนแบบสบายมาก
บอกว่า ASMR หน่อย
ใช่แต่มันขาดเก้าอี้ไปตัว
ได้เก้าอี้แล้วตัวนึง
เดี๋ยวลุง พี่เมย์ อันนี้ก็พอพี่เมย์ได้ยินแล้วว่ามันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะ
มันยังไม่แก่ ถ้าเป็นฟ้าลั่นนะ ฟ้าลั่นแก่จัดมันจะไม่เปรี้ยว
อ้าวเป็นไงบ้างเอานาเดียก่อนรสชาติ
โอเค
อร่อยค่ะ
อร่อย
สำหรับหนูจะเอาไปจิ้มกับ น้ำพริกน่ะ มันออกรสชาติเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆสิ
ของหนูหวานผงชูรสมากเลยค่ะ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆแสดงว่าแกจะ
ชิมแค่นี้รู้รสกี่โมง
รู้รสไหมเนี่ย นั่นไงบอกอยู่รู้รสแล้วอยู่รู้รสแล้ว
รสอะไร
รถน้ำแข็ง
ไม่ใช่
รถยนต์
ไม่ใช่
รถอะไรล่ะ
ไม่รู้
กรอบ ทานข้าวกันครับ
กินอร่อยกินแซ่บอยู่นะคะวันนี้แต่ว่าง่วงเฉย
วันนี้ก็มี แกงอะไรนะ
ๆต้ม
ต้มไก่
ต้มไก่ฝัก
ใส่ฟักนะครับ ฟักนี้เป็นของ
ของแม่เบน
แม่เบนซ์นะครับ
ที่เราไป กกอกตั้งหลายวันแล้วค่ะก่อนที่เมย์จะใส่ตัวอ่อนมันยังอยู่ได้ทุกวันนี้เลย
ยังอยู่ได้กินได้อร่อยเหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วก็มีผัดบรอกโคลี
หมู แต่แครอท
แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็ปลาทอด
อืม
เมื่อเช้าพี่แกะให้เมย์ด้วย
ใช่เมื่อเช้าอ่ะเมย์ง่วงมากเลยแบบว่า ง่วงแบบว่า แทบเหมือนกับว่ามือก็แบบว่าอ่อนๆแบบว่าก็คืออยากจะกินแค่แบบข้าวต้มกินข้าวกินรีบๆกินแล้วไปนอน พี่เหน่งก็เลยแกะปลาให้นะคะคุณพ่อที่น่ารัก
โอเคครับวันนี้นะ FC ก็ ประมาณช่วงสายๆนะครับ สายๆก็มี นักท่องเที่ยวมานะครับแล้วก็มาจอดตรงใต้ต้นยายด้วย
คุณยายเหรอ
ต้นยาย แถวบริเวณนั้นน่ะ ก็ได้ร่มพอดีเลยนะ FC ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ต้นไม้ที่เราปลูก ต้นไม้ที่เราปลูกวันนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นต้นตาต้นยายก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มาจอดได้ร่ม ส่วนมะม่วงที่ผมปลูก วันนี้น้องๆเขาก็ มา
ได้กินแล้ว
ได้กินกันนะครับเคี้ยวดูเมื่อกี้ก็อร่อยอยู่นะครับชิมดูเมื่อกี้อร่อยอยู่ เป็น จะรสชาติจะออกกรอบๆแล้วก็ เปรี้ยวนิดหน่อยมันๆ กรอบๆมันๆ แล้วก็มีเปรี้ยว ประมาณ 30% ก็ถือว่า ออกดอกออกผลแล้ว ต้นไม้ที่เราปลูกเนาะตอนนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่มเงาไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลไม้นะครับออกดอกออกผลแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนเมย์วันนี้ก็ ปกติทุกอย่างแต่ว่าจะมีอาการง่วง แล้วก็กินได้ปกตินะกินได้ปกติอร่อยด้วยเมื่อเช้าก็กินข้าวต้มไปหมดเลยใช่ไหม หมดเลยข้าวต้มถ้วยหนึ่งใหญ่ๆนะ FC พี่ดีก็มาแต่เช้าเลย มา ทำกับข้าวตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้มแล้วก็ กินหมดเลยข้าวต้มใส่บรอกโคลี อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือ ในคลิปเมื่อคืน FC ได้ ย้ำ มาให้ผมอีกรอบหนึ่งว่า มะพร้าวเนี่ยคือให้ทานตอน8เดือนที่9ดีกว่า นะครับผม ก็จะประมาณนั้นก็เอาตามที่ FC แนะนำมานะครับเพราะว่า รู้สึกว่าเสียงส่วนใหญ่เลย บอกมาตามนี้ว่าที่รู้มาคือทาน2เดือนสุดท้าย เดือนท้ายๆนะครับก็ประมาณนั้น แผ่นใหญ่มาก ปึ๊บ
ส่วนแรกมาแล้วนะคะ
ตอนที่เรามาจากกกอก อันนี้อยู่บนคอนเทนเนอร์เอ้ยอันนี้อยู่บน บ้านน็อกดาวน์เลยไม่ได้เอาออกอะไรเลย
อืม
วางลงกับพื้น อันนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมาข้างนอก มาแล้ว แต่พี่ดีจะเช็ด ปึ๊บตั้งประมาณไหนไหม
อืม
ประมาณนี้เนาะ อันนี้มันหลุด
น็อตมันหลวมหรือมันหลุด
มันหลุดเกิดปัญหา FC พอดีว่า ตอนนี้มันหลุด จริงๆมันหลุดตั้งแต่ยกมาแล้วครับผมแต่ว่า ไม่ได้ซ่อมก็ในโอกาสนี้ เรา ทำการย้ายก็ซ่อมทีเดียวซะเลย จะใช้สกรู ตัวนี้ยึด
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนะครับผมยึดขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เช็ดออก โอเค พร้อม อันนี้คือเมย์บอกว่าเผื่ออะไรบ้างนะ
คือช่วงนี้นะคะเมย์นั่งเก้าอี้พลาสติกแล้วเมย์ปวดก้นมาก
อืม
เมย์ก็เลยให้พี่เหน่งเอาเก้าอี้ตัวนี้มาแต่ทีนี้ว่า โต๊ะตัวนี้เวลากินข้าวอ่ะบางทีมันไม่ค่อยถนัดแล้ว
อืม
ก็เลยให้พี่เหน่งยกโต๊ะกินข้าวมาเลยนะคะ
ใจตรงกับ FC เลย FC มีอยู่คนหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยวเข้าไปหน่อย
อยากให้เปลี่ยนโต๊ะทานข้าว อยากเข้ามาอีกใช่ไหม
อืมโอเค
เออแต่เนี่ยทนนะ ทนมากโดนแดดโดนอะไรเนี่ยไม่ยุ่ยเลยหลายปี 2-3 ปีละ เออ
มันต้องยับมาทางนี้อีก
จะเป็น พอดีไม่มี
พี่เหน่งดูเอา
เรียบร้อยนะครับ FC ประมาณนี้ เป็นไงบ้างเมย์
สบายเลยนั่งกินข้าว
นั่งทานข้าวแล้วก็
นั่งเขียนอะไร ให้พี่ดีนั่งลุ้นหงลุ้นหวยบ่ายนี้
<laughs> มีวิทยุเปิดตรงนี้ใช่ไหม
วิทยุเปิดนี้ไม่ใช่วิทยุมือถือ
มือถือ
นั่งลุ้น
เปิดมาประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ให้พี่ดีเอา เก้าอี้ ทำความสะอาดแล้วก็เอามาวางไว้เนาะ นู่นแหละ ประมาณนี้นะฮะ FC
มันโอเคมากแต่อากาศมันร้อนไปหน่อยนะ
ก็มานั่งตอนเช้ากับตอนเย็น
ใช่ แบบว่าหินอ่อนร้อนอะ
เนี่ยมีโต๊ะกินข้าวเรานี่ มีที่วางซอส
มีประติมากรรมรอยเท้าเอ้ยรอยเล็บชีตา
ตรงนี้มันจะเปื้อนพี่ก็เลยไม่ได้ทาสีพี่รู้ว่าเดี๋ยว ทำวีรกรรมอะไรสักอย่าง
ไม่ทำแล้วมั้งโตแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าครบ2
โตแล้วเนาะ
ปีแล้วก็เป็นหมาโตแล้ว
แล้วก็นี่มองไปก็จะเห็นใครอยู่ฝั่งนั้น เฮ้ยนี่
ชีต้าไง
ชีต้าไงชีต้าไงจะใครล่ะ
ชีต้าไงจะใครล่ะ
มันลุ้นเลขท้าย2ตัวกันนะครับผม FC โต๊ะใหม่ โต๊ะใหม่จะลุ้นเลขได้ไหม
พี่ดีจดอยู่
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 เลขที่ออก
เอ้ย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 
78
7 8 7
7
8
8
เห็นไหมหนูบอกแล้วมันจะออก79อีกครั้งหรือเปล่าเพราะมัน79ทับ79ไงแต่นี้มา78
เลขที่ออก7 8
อ่ะโดนไปครับผมโดนไป79ไปแล้ว
รางวัลเลขหน้า3ตัว